การพัฒนาคุณภาพการศึกษากันนะเพราะว่าก็มีความเคลื่อนไหวนะครับทางการเมืองเนี่ยผ่านการชุมนุมนะฮะของเด็กและก็เยาวชนใช่ไหมฮะทำให้ภาครัฐเนี่ยเขาก็เตรียมทำวิจัยแล้วก็นวัตกรรมนะครับพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็สร้างคุณลักษณะนะครับที่เหมาะสมนะฮะให้กับสังคมไทยด้วยนะครับโดยนะครับใช้งบกว่า 20,000 ล้านบาทครับในการให้ทุนทำวิจัยนะครับ การแสดงออกทางการเมืองผ่านการชุมนุมของเด็กและเยาวชนนะครับก็สะท้อนผ่านมุมมองของนักวิชาการอย่างศาสตราจารย์ สมพงษ์จิตระดับนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิชาการและเครือข่ายเยาวชนและครอบครัวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้ทำวิจัยการแสดงออกของเด็กและเยาวชนที่ชี้ว่าระบบการศึกษาไทยได้ถูกปิดกั้นทางความคิด พื้นที่ประชาธิปไตยมีการนำระบอบอำนาจนิยมครอบงำเด็กและเยาวชนทำให้พวกเขาต้องออกมาเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยผ่านการชุมนุม ขณะเดียวกันนะครับประเด็นการหล่อหลอมเด็กและก็เยาวชนผ่านหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยผลการประชุมสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ผ่านมาก็ได้มีการมอบหมายให้สอวช. ได้ระดมสมองจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการทำวิจัยและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะที่เด็กและเยาวชนควรมีควบคู่กับการจัดการศึกษาปกติเช่นการสร้างคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบความมีจิตสาธารณะระเบียบวินัยความมีสมาธิและภูมิคุ้มกันทางใจนะครับ
ศาสตราจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมยังบอกด้วยนะคะว่าในปี 2565 อีก 2 ปีค่ะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเสนองบประมาณการทำวิจัยวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมถึง 24,400 ล้านบาทซึ่งงบประมาณส่วนนี้เพิ่มขึ้นมาเกือบ 5,000 ล้านบาทและให้ศาสตราจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์เป็นประธานกรรมการพิจารณางบประมาณนะคะหวังจะนำไปพัฒนาองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนนอกจากนี้ก็จะมีการจัดตั้งวิทยาสถานสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์แห่งประเทศไทยหรือทัชชาค่ะเพื่อขับเคลื่อนการวิจัยและพัฒนาบุคลากรด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรมศาสตร์ของประเทศด้วย ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์นพดล กรรณิกาผู้อำนวยการซุปเปอร์โพลระบุผ่านผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนรู้สึกอย่างไรกับการชุมนุมของเด็กและเยาวชนส่วนใหญ่สะท้อนจุดร่วมระหว่างประชาชนกับเด็กและเยาวชนก็คือความหวังที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองช่วยเหลือให้เด็กมีอนาคตที่ดีมีงานทำแล้วก็หวังจะให้เป็นแบบอย่างที่ดีเป็นทั้งคนเก่งคนดีคนกล้าสร้างสำนึกชุมชนท้องถิ่นปกป้องชาติและมีทัศนคติที่ดีต่อชาติบ้านเมืองค่ะ